สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายจ๋ามาอีกแล้ว ยังสวัสดีปีใหม่ยังทันอยู่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้วันที่ 7 สวัสดีปีใหม่พี่ๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน ให้พวกเจ้าสุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า อย่าได้ลาได้เศร้า ความสุขเจ้าให้หลั่งมา ให้พวกเจ้าสุขีมั่นเสมอมันเครือไหม อย่าสิเจ็บสิไข้ ความจนให้หลั่งหนี ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ ไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยทุกเส้นทางเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้อง มาพ้อกัน มื้อนี้ยายจ๋าสิพาไปเฮ็ดหยัง ยายจ๋าสิหันวกเข้ามาเมนูอาหารกับข้าวค่ะพี่น้อง โดนๆ นานทีค่อยได้กินส้มตำค่ะพี่น้อง ส้มตำ <laughs> ชีวิตของคนต่างแดนค่ะพี่น้อง อันมะละกอก็แพงแพง โดนๆ กินเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ เมนูส้มตำนี่ก็เห็นโดนๆ ก็ไปพ้อกันกับพี่กับน้อง ค่อยได้กินค่ะพี่น้อง มายายจ๋าสิพาตามมาว่ามีหยังแหน่ ได้ครบเครื่องหรือบ่มื้อนี้ค่ะพี่น้อง ตามกันมาค่ะ ค่ะพี่น้อง มะละกอก็ฝานแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ไปร้านไทยมื้อนั้นไปจับจ่ายใช้สอยเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ สิเอาให้พี่เห็น ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะ ไปเห็นพริกน้อยบ้านเฮาสวยๆ พริกส้มค่ะพี่น้อง ก็เลยได้มา ปกติยายจ๋าเอาผัดหลุดลง ยายจ๋าว่าสิเอาบักกอกมาใส่ บักกอกมันยังในตู้แข็งอยู่ก็ได้มีบักนาวใส่เนาะค่ะ บักเขือเทศ มะละกอก็มีถั่วฝักยาวพร้อมค่ะพี่น้อง ใส่ถั่วฝักยาวพร้อมค่ะ นี่ก็มีบักเขือเปราะบ้านเฮา ก็ปาดใส่นำก็กินกับพร้อมเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ซื้อมะละกอมาลูกหนึ่งตำได้สามเทื่อค่ะพี่น้อง อันนี้คือความบ่แม่นประหยัดดอก ตำแล้วตำผู้เดียวกินเทื่อเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งวิธีตำส้มตำอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ มีผักลวกพร้อมค่ะ ลวกดอกผักกาดขาวค่ะพี่น้อง นี่ก็มีพริกหวาน ปาปริก้า แล้วก็มีหอม มีต้นหอม แล้วก็มีผักชี ต้นหอมป้อมค่ะ กินกับพี่น้อง ผักกับมื้อนี้สลัดบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีทอดปีกไก่น้อยค่ะพี่น้อง นี่ทอดปีกไก่ชุบแป้งทอดค่ะพี่น้อง นี่ทอดยำกรอบๆ กินกับส้มตำเนาะค่ะพี่น้อง มา มายายจ๋าสิพามาตำส้มตำบาดนี้พี่น้องมา เข้ามาหาทางครกบาดนี้ค่ะ ใส่พริกใส่กระเทียมนำสองกีบค่ะพี่น้อง ผู้ใดว่าตำอันมะละกอใส่กระเทียมมันจืด ก็แล้วแต่คนผู้มักเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ใส่พริกใส่กระเทียมตำก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนๆ คะ เฮามาตำนำกันค่ะพี่น้อง เฮาก็ใส่บักนาวไปก่อนเนาะ ใส่บักนาว แล้วก็เฮาใส่บักเขือเทศ เฮาจะฟ้าวใส่หลายค่ะบักนาว เพราะว่าเผื่อมันส้ม บักนาวอยู่นี่ส้มส้มพี่น้อง ปรากฏว่าส้มกว่าอยู่บ้านเฮา มีด วิธีมีด ถ้ามีดบ่เข้าเนาะค่ะ นี่ปากครกขีด นี่บ้านเฮา อีสานบ้านเฮา มีดขีดปากครกค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะเฮาก็ใส่บัดนี้เฮาก็เอาใส่ถั่วก่อน ตำถั่วให้อวบๆจักหน่อยก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันตำถั่วบ่อวบบ่แตกจักหน่อยมันก็บ่เข้า ไอ้พริกเข้าเขือเข้าเกลือเข้าปลาร้า เฮาก็ต้องตำให้มันอวบจักหน่อยก่อนเฮาจะค่อยใส่เครื่องปรุงมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครกเฮา ถ้าลูกอีสานถ้ามาถ้าบ่มีหม้อนึ่งนึ่งข้าวเหนียวถ้าบ่มีกองข้าวถ้าบ่มีครกก็คือมาบ่ฮอดต่างประเทศค่ะพี่น้องมาตามมาเบิ่งนำกันค่ะ เครื่องปรุงเฮาก็มีน้ำตาลปี๊บค่ะพี่น้องน้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนดซื้อมาใส่อัน โหลไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็สิใส่ ประมาณปลายช้อน นี่ล่ะค่ะใส่ส่ำนี้ มันก็ น้ำปลาค่ะน้ำปลา เฮาก็อย่าฟ้าวใส่หลายค่ะพี่น้องบัดเทื่อมันเค็มเฮาคืนบ่ได้เนาะ นี่ก็ผงนัวค่ะพี่น้อง ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ ใส่ส่ำนี้ซะก่อนเพราะน้ำตาลเฮาก็ใส่ไปแล้ว อันมื้อนี้ยายจ๋าสิใส่มีปลาร้าตำปูค่ะพี่น้องก็สิใส่ผสมกันใส่คนละครึ่งกันกับอัน น้ำปลาร้า ปกติค่ะพี่น้อง จ้ะ อันนี้เป็นน้ำตำปูยายจ๋าก็สิบ่ใส่เบิดบ่ใส่หลายใส่ เฉพาะ พอเหมาะๆค่ะพี่น้องก็ใส่ปลาร้านี่นำเนาะ นี่จ้ะ เพราะว่า อันอยู่นี่ปลาร้าก็เพราะว่ายายจ๋าซื้อกินสำเร็จจั่งซี้โลดค่ะมันง่ายคันสิต้มกินเฮ็ดคืออยู่บ้านเฮาต้องซื้อปลาร้าตอนซื้อปลาร้านี่มาต้มแล้วมัน บ้านมันหลังน้อยค่ะพี่น้องมันเป็นเลยกินเฮ็ดเครื่องดูดมันก็บ่ดีเนาะเครื่องดูดบ่ใหญ่ ก็เลยเฮาก็ต้องใช้ซื้อกินแบบสำเร็จจั่งซี้ล่ะพี่น้องง่ายดี นี่ล่ะคนรักษาอันไอ้ การเป็นอยู่ของ <laughs> เมียฝรั่ง <laughs> การเป็นอยู่ของเฮาก็อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องอยู่ง่ายๆกินง่ายๆ อันนี้ก็ปาดบักเขือเปราะใส่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะใส่บักเขือเปราะ มะเขือเปราะนี่ก็บ่แม่นถูกๆเด้ค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ล่ะถือก็กินบ่ถือก็กินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ บัดไปบ้านเฮาโอ้เสียดายอ่อนซ้อน ไปเห็นแล้วเสียดายกินจั่งใดก็กินบ่อันนี้พี่น้อง เอายายจ๋าก็สิยั่วใส่กันซะก่อนเนาะ ตำยั่วน้ำมันใส่กันค่อยเอาหมักมะละกอลง ตำยั่วใส่กันซะก่อน โอ้ย พี่น้อง เป็นตาแซ่บแท้ หอมแล้ว หอมแล้ว เป็นตาแซ่บ ซิมก่อน โอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง เอามะละกอลงก่อน โอ้ย พี่น้อง เป็นตาแซ่บคักบ่บัดนี้ ป๊าด พี่น้องพุ้นน่ะ ซิมก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย มาแซ่บคักแซ่บแน่ค่ะบัดนี้ จั่งซี้เลยพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องคะ นี่พี่น้องมาเด้อ มากินกับยายจ๋าบัดนี้ แล้ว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 ค่ะพี่น้อง ผู้ใดกะมาเบิ่งคลิปนี้แล้ว ตำส้มกับยายจ๋ากินแซ่บๆ แล้วกะขอให้อยู่ดีมีแฮง ให้เจ้าสุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ อย่าได้เจ็บอย่าไข้ ความจนให้เจ้าอย่ามีเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เข้มแข็ง เข้มแข็ง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เฮงๆ ปังๆ ปังๆ ทุกคน สวัสดีค่ะ